นี่คือสิ่งที่หมอยังไม่เคยบอกคุณในการฉีดโปรแกรมฟิลเลอร์ระหว่างผู้หญิงและผู้ชาย ถ้าผู้หญิงไม่ต้องการหน้าที่มีความคม มีความเป็น masculine แล้วก็ผู้ชายไม่ต้องการหน้าที่มีความละมุนจนเกินไป อย่าลืมฟังคลิปนี้ครับ จริงๆมีการแตกต่างกันแบบในแทบจะทุกตำแหน่งเลย เริ่มจากตั้งแต่โครงหน้าในหน้าของผู้หญิงเนี่ยครับโครงหน้าของเขาเนี่ยส่วนใหญ่เลยต้องการมีความเป็นตัว V shape หรือว่าเป็นตัว oval เป็นรูปไข่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในตำแหน่งต่างๆเนี่ยต้องมี volume ที่ดีไม่มีความแบบโค้งเว้าของใบหน้า ส่วนในผู้ชายเนี่ยส่วนที่เป็นตัวโหนกแก้มกับตัวกรอบหน้าหรือบริเวณตัวที่เป็นตัวขากรรไกรนะครับมันจะมีความใกล้เคียงกันทำให้ดูมี look ที่เป็น masculine มากขึ้น เดี๋ยวเราลองมาเจาะกันว่าในแต่ละตำแหน่งของผู้หญิงและผู้ชายนะครับมีความแตกต่างกันยังไงเนาะเรามาเริ่มจากผู้หญิงก่อน บริเวณแรกของผู้หญิงเนี่ยบริเวณหน้าผากนะครับหน้าผากของผู้หญิงเนี่ยต้องการมีความละมุน เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องการมีการโหนกนูนของหน้าผากขึ้นมาเนาะซึ่งต่างจากในผู้ชายโดยสิ้นเชิงเนาะครับถ้าเราดูในผู้ชายเนี่ยตรงช่วงหน้าผากเนี่ยเราไม่ต้องการให้หน้าผากของผู้ชายมีความโหนกนูนเราต้องการให้มีความแฟลตแต่ว่าทำให้มันดูความบุ๋มดีขึ้นเนาะทำให้พวกริ้วรอยต่างๆ แล้วก็ดูความมีอายุเนี่ยดูน้อยลงจะทำให้หน้าผากขยับขึ้นมานิดนึงแต่ไม่เยอะจนเกินไป ไล่มาจนถึงตรงช่วงขมับขมับเนี่ยต้องเต็มไม่ใช่แค่ฉีดให้มันดูมีความหว่ำน้อยลง แต่ควรจะต้องเต็มจนทำให้ตัวโหนกแก้มเนี่ยมีความ smooth ไปด้วยกันจะทำให้หน้ามีความอ่อนละมุนมากขึ้น ส่วนในผู้ชายเนี่ยเราไม่ต้องการให้มีความเต็มเหมือนผู้หญิงนะครับเราต้องการให้ผู้ชายเนี่ยมีความหว่ำได้นิดหน่อย แต่ให้ขมับมันดูเต็มขึ้นมา เพื่อทำให้ดูอ่อนเยาว์แล้วก็อายุไม่เยอะ ส่วนบริเวณโหนกแก้มของผู้หญิงเนี่ยครับหลักๆเลยเนี่ยคือเราต้องการจะสร้างตัวแก้มส้มนั่นเองเนาะให้มันมีความ project ขึ้นมา หน้าแก้มต้องมีความเต็ม ก็จะทำให้หน้าดูเด็กแล้วก็มีความอิ่มฟูแล้วก็ดูเยาว์วัยส่วนในผู้ชายเนี่ยเราต้องการความแฟลตเราต้องการมีโหนกแก้มนิดหน่อยโหนกแก้มจะอยู่ตรงช่วงกลางหน้านิดนึงทำให้หน้าของเราไม่มีการพุ่งแล้วก็ project จนเกินไป ยังมี character ที่เป็นแบบมีความ masculine หน้าแบนๆอยู่ ส่วนในบริเวณอื่นๆ เช่นตรงคางเนี่ยเป็นตำแหน่งหนึ่งเลยที่สามารถทำให้หน้าของเราดูเป็นมีความเป็น feminine ได้ ตัวคางเนี่ยต้องไม่มีความกว้างจนเกินไป ต้องมีความยาวที่พอดี แล้วก็ความแคบที่เหมาะกับหน้าของผู้หญิง ส่วนในผู้ชายเนี่ยคางต้องดูไม่ยาวจนเกินไป แล้วก็มีความกว้างของคางที่เกือบเสมอกับปากเลยนะครับเนาะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือคางเนี่ยต้องดูไม่แหลม แล้วก็ส่วนสุดท้ายคือบริเวณตรง jawline เนาะตรงนี้ในของผู้หญิงครับเราต้องการความเป็นมุมที่เป็นมุมแหลม เพราะฉะนั้นเนี่ยในผู้หญิงเนี่ยต้องการมุมแหลมเพื่อทำให้หน้าของเราไม่ดูมีความกว้าง แล้วก็ดูมีความเป็นรูปตัววีมากขึ้น ส่วนในผู้ชายเนี่ยต้องเป็นมุมเกือบมุมฉาก เพราะฉะนั้นเนี่ยในรวมๆแล้วครับในผู้หญิงและผู้ชายที่เป็น feminine แล้วก็ masculine เนี่ยมีความแตกต่างกันในทุกตำแหน่ง การฉีดในผู้หญิงและผู้ชายเนี่ยจะมีเทคนิคที่ต่างกัน ทั้งในเรื่องของปริมาณยาเวกเตอร์ที่วางเนาะแล้วก็ความลึกของการวางยากับอีกตำแหน่งคือเรื่องของจุดฉีด ในผู้หญิงและผู้ชายนะครับเริ่มตั้งแต่เรื่องปริมาณยาเลย ในปริมาณยาเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยในผู้หญิงอาจจะใช้ยามากกว่าในหลาย ๆ บริเวณนะครับในผู้ชายเนี่ยส่วนใหญ่จะใช้น้อยกว่า แต่จะมีบริเวณหนึ่งที่ผู้ชายใช้มากกว่า ก็คือเป็นพวกกลุ่ม jawline หรือคาง เพราะต้องมีการสร้าง contour ให้มันดูคมแล้วก็ชัดนะครับเนาะส่วนในเรื่องของ layer ในการวางยาเนี่ยในผู้ชายส่วนใหญ่เราไม่ต้องการในเรื่องของ volume ที่เยอะมากเท่าไหร่แล้วการเราต้องการ support ในเรื่องของความคมของหน้า เพราะฉะนั้นเนี่ย ส่วนใหญ่ในผู้ชายเราจะเน้นไปฉีดไปที่ชั้นกระดูกมากกว่า ส่วนในเรื่องของเวกเตอร์การวางก็คือขึ้นอยู่กับหน้าของผู้ชายและผู้หญิงเลย ผู้หญิงเนี่ยต้องการในเรื่องของความเป็นตัว V และเป็น oval shape เพราะฉะนั้นเนี่ยเวกเตอร์จะเป็นแนวๆเป็นการวางจากข้างบนเพื่อดึงหน้า แต่ผู้ชายเนี่ยหลักๆเลยจะเป็นการวางข้างๆทำให้หน้าของผู้ชายมีความกว้างขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นว่าในผู้ชายและผู้หญิงเนี่ยมีเทคนิคการฉีดที่แตกต่างกัน ซึ่งการฉีดโปรแกรมฟิลเลอร์นะครับให้เหมาะสมในแต่ละเคส ไม่ว่าจะเป็นในเคสของผู้หญิงและผู้ชายนะครับจริงๆอ่ะคุณหมอต้องเข้าใจในเรื่องของการวิเคราะห์โครงหน้าให้ขาดนะครับอ่านว่าในคนนี้เนี่ยปัญหาหลักๆคืออะไร แล้วก็ต้องเข้าใจความต้องการของคนไข้จริงๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะสุดท้ายเนี่ยจะมาที่การเลือกตัวยา แล้วก็เทคนิคในการวางยาว่าเราวางในชั้นที่ต้องการหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเนี่ยในการฉีดโปรแกรมฟิลเลอร์ให้ออกมาธรรมชาติ แล้วก็แก้ปัญหาได้ตรงจุดต้องเน้นที่ประสบการณ์ แล้วก็การวิเคราะห์หน้าให้ขาด ตัวหมอเองก็มีการอัปเดตความรู้นะครับในเรื่องของการปรับรูปหน้าการใช้โปรแกรม HA Filler หรือพวกกลุ่ม Bio Stimulator ต่างๆนะครับเพื่อให้ผลการรักษาเนี่ยออกมาดีปลอดภัย แล้วก็สามารถ customize ให้เหมาะกับคนไข้ในแต่ละคนได้ เพราะฉะนั้นนะครับสำหรับใครที่กำลังสนใจในการเรื่องปรับรูปหน้านะครับไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะครับสามารถมาปรึกษาแพทย์ทุกคนได้ที่ DSK Clinic ได้เลยครับ